การเลือกรถนั่งคนพิการหรือ wheelchair ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน รถนั่งคนพิการหรือ wheelchair ในท้องตลาดมีมากมายหลากหลายรูปแบบ ท่านทราบหรือไม่ว่า wheelchair แบบไหนเหมาะกับผู้ใช้แต่ละคน wheelchair ที่เหมาะสมจะช่วยให้ผู้ใช้อยู่ในท่าทางที่ดีและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเป็นอิสระ wheelchair ที่ไม่เหมาะสม เช่น wheelchair ที่มีขนาดกว้างเกินไป มีที่พักแขนสูงเกินไป หรือปรับระดับที่พักเท้าไม่ได้ จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้งาน ทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถใช้งาน wheelchair ได้เต็มศักยภาพและอาจต้องพึ่งพาผู้อื่นในการใช้งาน wheelchair เคล็ดลับในการเลือก wheelchair ให้เหมาะสมมีอะไรบ้าง ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ค่ะ ผู้ใช้ wheelchair ที่เข็น wheelchair เองควรใช้ wheelchair ที่มีล้อหลังใหญ่ มีวงปั่นสำหรับจับเข็นและที่พักแขนไม่สูงเกินไป เพื่อให้สามารถเข็นได้สะดวก ผู้ใช้ wheelchair ที่มีผู้อื่นเข็นให้อาจใช้ wheelchair ที่มีล้อหลังเล็กและไม่มีวงปั่นสำหรับจับเข็นซึ่งจะมีน้ำหนักเบากว่าและสะดวกต่อการขนย้าย ผู้ที่ย้ายตัวในท่านั่งควรเลือก wheelchair แบบเปิดที่พักแขนได้ หรือแบบไม่มีที่พักแขนเพื่อให้ย้ายตัวได้ง่ายและปลอดภัย ผู้ที่ย้ายตัวในท่ายืนควรเลือก wheelchair แบบเปิดที่วางเท้าขึ้นได้ เพื่อไม่ให้กีดขวางขณะย้ายตัว การตรวจสอบว่า wheelchair เหมาะสมกับผู้ใช้หรือไม่ ทำได้ง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ 1. จัดท่าผู้ใช้ wheelchair ให้อยู่ในท่านั่งตรง เชิงกรานตั้งตรง หัวไหล่ทั้งสองข้างเสมอกัน และรู้สึกผ่อนคลาย 2. ตรวจสอบขนาดความกว้างของ wheelchair ว่าไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป โดยเมื่อสอดมือผ่านด้านข้างต้นขา ปลายนิ้วสามารถเลื่อนผ่านได้โดยไม่มีช่องว่าง หากมีช่องว่างด้านข้างสะโพกของผู้ใช้ wheelchair มากกว่าระยะที่สันมือเลื่อนผ่านได้พอดี แสดงว่า wheelchair กว้างเกินไปไม่เหมาะสมกับผู้ใช้ หากไม่สามารถเลื่อนมือผ่านด้านข้างต้นขาผู้ใช้ wheelchair ได้ แสดงว่า wheelchair แคบเกินไป อาจมีความเสี่ยงต่อแผลกดทับได้ 3. ตรวจสอบว่าต้นขาของผู้ใช้ wheelchair วางแนบกับที่นั่งหรือไม่ หากเข่าชันให้ปรับความสูงที่พักเท้าลงให้พอดี 4. ตรวจสอบความลึกของที่นั่ง wheelchair โดยใช้นิ้วมือ 2-3 นิ้วมือ วางหลังข้อพับเข่าของผู้ใช้ แล้วเลื่อนลงมาจนถึงน่อง ต้องสามารถเลื่อนผ่านได้โดยไม่มีจุดกดเบียด 5. ท่านั่งที่เหมาะสมคือตัวตรง ข้อสะโพกและข้อเข่างอประมาณ 90 องศา เท้าวางราบบนที่พักเท้า 6. สอบถามว่าผู้ใช้รู้สึกสบายขณะนั่งบน wheelchair หรือไม่ 7. ตรวจสอบขณะ wheelchair เคลื่อนที่อีกครั้งว่าผู้ใช้งานรู้สึกสบายอยู่หรือไม่ 8. หลังการใช้งาน wheelchair ทุกครั้งควรตรวจสอบสภาพผิวหนังของผู้ใช้งานว่ามีรอยแดงหรือบาดแผลหรือไม่ และควรดูแลรักษา wheelchair ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การได้รับ wheelchair ที่เหมาะสมจะทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งาน wheelchair ได้อย่างเต็มศักยภาพ และส่งเสริมความเป็นอิสระในการทำกิจกรรมต่างๆ ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่องานศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ โทร 02-965-9186 ต่อ 6798 หรือ www.snmri.go.th